ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมอยู่กับตัวหัว Multiport Valve รุ่น Side Mount ครับ ตัวนี้จะมีรุ่น Side Mount ที่ Multiport Valve อยู่ด้านข้างกับตัวรุ่น Top Mount ที่ Multiport Valve อยู่ด้านบนครับผม สำหรับวันนี้จะมา แนะนำและสาธิตวิธีการ ล้าง ตัวแกน Multiport Valve ครับ ที่เวลาที่เราใช้งานไปนานๆ มันจะหมุนค่อนข้างยากครับ ซึ่ง วันนี้ ผมจะมีอุปกรณ์ ทั้งหมด สาม ตัวครับผม ก็จะมีไขควง แล้วก็ไขควงปากแบน แล้วก็ ไอ้คีมครับ การขันเราก็จะขัน น็อตทั้งหมด หก ตัว ครับ โดยการใช้ ตัว คีมจับ น็อตไว้ เมื่อเราขัน ให้ตัวน็อตคลายออกจากแหวนเสร็จแล้ว ก็ สามารถที่จะใช้ ตัวไขควงปากแบน แกะขึ้นมาได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ สาเหตุที่ทำให้ตัวก้าน มัลติพอร์ตวาล์วเนี่ย หมุนยาก ก็เกิดจากพวกเศษหินเศษทรายเข้ามาติดตาม ร่องแกนตัวนี้ครับ เวลาที่ เราหมุน อย่างเช่นเนี่ยครับ ก็จะมีพวก เศษ หิน เศษเล็กๆเนี่ยครับเข้ามาติด มันก็จะทำให้ ตัวนี้เราหมุนยาก ตัวนี้ก็คือมีหน้าที่เบนน้ำในตำแหน่งต่างๆ อย่างเช่นต้องการ กรองหรือฟิลเตอร์หมายเลขหนึ่ง คือก็จะเบนน้ำ จากปั๊ม เข้ามาที่ถังกรอง แล้วก็ เบนออกเข้าไปในสระครับ ลักษณะก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับต้องการ backwash ก็จะสูบจากปั๊ม แล้วก็ เบน เข้าไปในถังกรองแล้วก็ทิ้งออกไปเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ พอเราล้างพวกเศษหินเศษทรายในนี้ออกหมดแล้ว เราก็จะทำการสวม ก็สกรูทั้งหมดหกตัวเราก็จะสวม ง่ายๆลงไปง่ายๆครับให้ตรงกัน ครับ เป็นเทคนิคช่างที่ใช้เวลาค่อนข้าง เร็วครับ ก็ให้หน้าสัมผัส ของ ตัวหัว มัลติพอร์ตวาล์วแปลนเข้าตรงกันครับโดยใช้ มือสัมผัสดูครับ แล้วเราก็จะ ใส่ แหวน เข้าไปโดยการ ใช้ คีมจับก่อนครับ ก็ เข้าไปจับลักษณะนี้ครับ พื้นที่อาจจะค่อนข้าง แคบนะครับบางที่ก็อาจจะมี พวก แนวท่อเข้ามาติด ในการเข้าไปขัน ก็จะมีเทคนิคในการ ลอดเข้าไปขันหรือว่าใช้ แขนสอดเข้าไปเพื่อที่จะให้ มันง่ายต่อ การ ขันของตัวสกรูครับ การขันเราก็จะทำยึดให้แต่ละตัว เข้าไปพร้อมกันก่อนครับแล้วค่อยขันให้มันแน่นครับ เทคนิคก็จะค่อนข้าง ง่าย ก็บางท่านก็อาจจะใช้เทคนิค ในการใช้มือ จับ ประคองสกรูประคองแหวนก็ได้ครับ ก็ ก็จะประมาณนี้ครับผมหลังจากที่เราขันแล้วเสร็จเราก็สามารถที่จะทดลองการหมุนได้ครับ มันก็จะ ง่ายขึ้นครับ ในแต่ละรุ่นก็จะทำเหมือนกันครับสำหรับรุ่น side mount ก็จะ ทำแบบนี้เหมือนกัน สำหรับรุ่น top mount ก็จะ ขันออกแบบนี้เหมือนกันครับผมครับ โอเคครับผมครับ